วันนี้พา
นี่ตุ่มเต็มเลยนี่
เด็กๆมา ซ่อมข้าวครับพี่น้อง
มาดูดิแม่
นี่โอ้โห
ตุ่มเต็มเลย
ดูครับน้องนี่ แบบนี้นี่รอยปูกัด
ตุ่มเต็มเลย
ตรงนี้มันหนาเกินครับ มันจะแตกกอไม่ได้ ฟึบ แล้วก็จกมานี่ วางครับ นี่ ตรงไหนที่มันหนาเกินเราก็จกออกมาครับมันแตกกอไม่ได้ครับ แตกกอได้น้อยนี่มาวางนี้ เขาบอกว่าย้ายที่มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับ เพราะว่ามันจะได้ แตกกอได้ดีครับ ที่มันยิ่งกว้าง แต่ถ้ามันเบียดเบียดเสียดกันเกินมันก็ไม่สามารถแตกกอได้ได้ นี่
แม่ แล้วใครรักแม่ยก
ชึบ นี่นี่ก็วางครับ มันจะเอียงเอียงหน่อยแต่ว่า พอข้าวมันตั้งตัวได้แล้วมันก็จะตรงเองครับ
แม่แม่ตอนที่ต้นไม้มันล้มอ่ะ อืม หนูจะเอาไว้ฝั่งนี้เห็นไหม หนูเอาไว้หมดเลยนี่ รากไม้เต็มเลยหนูเอาไว้หนึ่งรากไม้เต็มเลย
นี่ครับ ง่ายครับ ไม่ต้องก้ม ปวดหลัง แบบนี้สบายๆ ซ่อมได้ทั้งวันครับแบบนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาครับมา ซ่อมข้าวครับซ่อมข้าวที่มัน น้ำมันท่วมแล้วข้าวมันไม่เกิดข้าวมันตาย นี่ก็ซ่อมได้ สองนาแล้วครับ เวลาพักเที่ยงแล้วกินข้าวครับกินข้าวอยู่ทุ่งนาครับเนี่ยลมเย็น ดูแบบนี้ ดูบรรยากาศลม เนี่ยครับ เย็นสบายครับพี่น้อง มีหยังมากมายแล้วบ้านเราเนี่ย อันนี้ก็สุขใจแล้ว ผัด ผัดเห็ด เห็ดที่ไปหาเมื่อวานครับเนี่ย ผัดแล้วก็หอมอิ่มทุ่งนา ก็ข้าวสวย เอามากินข้าวด้วยกันครับเดี๋ยวแกะห่อเห็ด ต้องนั่งยองๆพี่น้อง <laughs> มด มดมันลายครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่ ราดเลยครับนี่ ข้าวราดแกงครับนี่ นี่น่ากินครับน้อง เพื่อนบ้านเขา นาข้างๆเขาก็ซ่อมข้าวเหมือนกันครับซ่อมเกือบหมดแล้วตอนนี้ครับ ซ่อมทุกคน นี่ กินข้าวนากันทำกันเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ กินข้าวชมบรรยากาศ แดดออกครับแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยร้อนครับเพราะว่ามันมี มีลม อืม ผัดเองครับผัดแล้วก็ ใส่โหระพาด้วยใส่กะเพราด้วย ใส่ผัดผัดใส่พริกแกงครับ อืม <laughs> อืม แซ่บแซ่บ ช่วงนี้ยังไม่ได้ถ่าย ไปถ่ายหนังกลางแปลกลางแปลงครับไปถ่ายเครื่องเสียงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีงาน งาน พวกหนังกลางแปลงพวกมหรสพครับก็เลยไม่ได้ไปถ่าย อดใจรออีกหน่อยครับช่วงนี้ดู ท้องไร่ท้องนาดู เข้าป่าหาเห็ดอะไรไปก่อนเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งเมื่อวานครับ เห็ดผึ้งผัดใส่พริกแกงเนี่ยอร่อยมากครับ ใส่ใบโหระพาหน่อยใส่กะเพราด้วยโหสุดยอด กับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ภัตตาคารห้าดาวก็สู้ไม่ได้ครับแบบนี้ ยอด เอาไอ้เอาสเต็กเอาไอ้ หูฉลามมาแลกก็ไม่เอาครับแบบนี้ นี่สุดยอดกว่า ตรงนี้เห็ด หางนกยูงกำลังออก ผึ้งหวานกำลังออก เดี๋ยวซ่อมข้าวเสร็จก็ จะ ไปถ่ายการหาเห็ดให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะครับ อย่าลืมชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เห็ดผึ้งขมก็ก็เยอะครับ ผึ้งขม เห็ดยูคานะครับ ไปวันนั้นเกือบเกือบหลงครับ ป่านั้นมันเป็นป่าที่ใหญ่ครับแต่ว่า ไม่เคยเดินทั่วสักที วันนั้นไปจุดที่ไม่เคยไป เข้าไปเนี่ยป่าไอป่านั้นมันต้นไม้มันจะ เหมือนเหมือนกันหมดครับ มันจะเป็นต้นพวกต้นยางนาแล้วก็ต้น บ้านผมเรียกต้นเอ่อ ต้นตราดครับ ต้นตราดต้นรูปไอภาษาไทยเรียกต้นอะไรนะ มันจะคล้ายๆกันหมดเลย แต่มันมองไปทางไหนมันมันเหมือนกันครับมันไม่มีแบบว่า ไอให้เราสังเกตว่าทางแบบว่าไป ทางโน้นมีต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ แต่นี่มันจะต้นไม้เหมือนเหมือนกันหมดทั้งป่ามันก็เลยทำให้หลงง่าย ผมแนะนำเวลาเข้าป่าหาเห็ด พยายามพยายามจะเดินจะเดินวนไปวนมาครับ พยายามไปเดินเดินตรงๆครับ หรือจะ วนซ้ายวนขวาก็ต้องวนไม่วนไกลมากครับ ไม่งั้นหลงแน่ แสบหลาย ข้าวมาน้อยเกิน <laughs> แต่ก็แค่นี้ก็พอแล้วครับอิ่มแล้ว อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวซ่อมข้าวต่อครับ พาชมบรรยากาศ อยู่ทุ่งนาแบบนี้ ลมเย็นสบายกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับแล้วก็ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ซ่อมอ่าซ่อมนาต่อครับนิดหน่อยแล้วก็ วันนี้คงคงไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ผมซ่อมไปเรื่อยๆไม่ได้รีบเร่งรีบอะไร วันละนิดวันละหน่อยไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับตอนนี้ก็เกือบหกร้อย subscribe แล้วครับ ดันให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ครับจะได้เปิดสร้างรายได้ได้ครับ กับคลิปนี้ผมบ่าวติงลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ